สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเรียนรู้ประโยคภาษาญี่ปุ่นสั้นๆง่ายๆ มาฝึกกันเลยค่ะ先に帰るねกลับก่อนแล้วนะ先に帰ってもいいよกลับก่อนเลยก็ได้นะ先に食べてもいいขอกินก่อนได้ไหมいいよก็ได้นะ โอเคこれいつ買ったのอันนี้ซื้อมาเมื่อไหร่หรอこれいつから買ったのอันนี้ซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ先月から買ってきたよซื้อมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะ急に泣き出してどうしたのจู่ๆก็ร้องไห้ออกมา เป็นอะไรไปหรอ何もないよ。疲れただけです。ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่เหนื่อยเฉยๆนะ早く家に帰りたい。อยากกลับบ้านไวๆจังもう言うことはない。ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วすねてるのกำลังงอนอยู่ใช่ไหม時間もったいないよね。เสียดายเวลาจังเลยเนาะお金もったいないね。เสียดายเงินจังเลยนะお金ないไม่มีเงิน財布を忘れていた。ลืมกระเป๋าเงินじゃあ、千円貸してあげようか。งั้นให้ยืมหนึ่งพันเยนเอาไหมいいのจะดีงั้นเหรอいいよไม่เป็นไรนะじゃあ言葉に甘えてお金を借りるね。งั้นก็ยอมใจอ่อนตามคำพูด และขอยืมเงินละกันนะもう帰ろうกลับกันเถอะนะ現地集合でお願いします。งั้นพบกันที่นัดไว้นะ今何の音ตอนนี้น่ะเสียงอะไรหรอ何も聞こえないよ。ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ風の音かもしれないよ。อาจเป็นเสียงของลมก็ได้นะ気のせいだよ。มโนไปเองแล้วนะ คิดไปเองแล้วนะ明日会社を休む。พรุ่งนี้จะหยุดลางานบริษัทนะ顔色が悪いけど大丈夫ดูสีหน้าไม่ค่อยดีเลย โอเคไหม休憩してから良くなると思う。คิดว่าพักแล้วก็คงดีขึ้นนะ今日は元気ないね。どうしたのวันนี้ดูไม่ร่าเริงเลยนะ เป็นอะไรไปหรอ